สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมไซเซอร์เบครับผม วันนี้ครับเราครับก็อยู่กันในเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับ กับหัวข้อคลิปนี้นะครับก็คือนะครับผม5วิธีการนะครับเล่น Blox Fruits ให้สนุกไม่น่าเบื่อนะครับ ซึ่ง Blox Fruits ก็เป็นเกมแนวฟาร์มใช่ไหมครับ ก็ถ้าฟาร์มบ่อยๆก็อาจจะเบื่อได้นะครับ ผมก็จะมีวิธีมานำเสนอนะครับ เป็น 5 วิธีนะครับ เล่น Blox Fruits ยังไงให้สนุกนั่นเองนะครับ โอเค งั้นเราไปดูวิธีแรกกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมสำหรับวิธีแรกนะครับ ก็คือการ gangbang ผู้อ่อนแอนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้ครับก็จะเป็นวิธีที่ง่ายมากครับ แค่คุณไปเจอใครบางคนแล้วคุณก็จัดการเขานะครับ ก็คือการ gangbang เขานี่แหละครับ ฆ่าเขาให้ตายแล้วก็ล่าค่าหัวนะครับ เพื่อเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนั่นเองนะครับ เขาก็อาจจะหนีแบบนี้นะครับ แต่คุณก็ต้องฆ่าเขาให้ได้แบบนี้โอเค พอฆ่าได้แล้วนะครับ คุณก็จะได้ค่าหัวนะครับ เป็นวิธีที่สุดยอดไปเลยนะครับ โอเค เราไปดูวิธีที่ 2 กันเลยดีกว่าครับสำหรับวิธีที่2นะครับก็คือการ war clan นั่นเอง ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะมีคริวอยู่นะครับ และอันดับหนึ่งของคริวนะครับก็จะมีค่าหัวมากที่สุดเช่นอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับคือ 313 ล้านนะครับ ก็วิธีการ war crew ก็คือเราต้องไปเจอกับคิวคนอื่นนะครับ และแบบท้าสู้อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้ค่าหัวคิวเราเพิ่มขึ้นนะแบบนี้นะครับ แต่อันนี้คิวเดียวกับผมนะ เพราะฉะนั้นก็ปิด PVP ทำไมเนี่ย <laughs> โอเค เราไปดูวิธีต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีต่อไปนะครับ วิธีนี้ก็ง่ายมากนะครับ ง่ายๆก็คือคุณต้องชวนเพื่อนนะครับ มาช่วยกันตีบอสนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น raid boss นะครับ หรือว่าบอสพวกนี้นั่นเองนะครับ raid boss ก็พวกหนวดดำอะไรแบบนี้นะครับ แค่คุณชวนเพื่อนมาตีมันก็จะมีความรู้สึกสนุกขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แค่คุณตีกับเพื่อนมันก็จะมีความสุขและสนุกมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เอาง่ายก็คือต้องชวนเพื่อนเล่นไม่งั้นมันไม่สนุกอะครับอ้าวิธีที่สี่ก็คือคุณต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็แบบแข่งสู้กับเพื่อนนะครับ ว่าใครจะชนะนะครับคุณก็จะมีเป้าหมายในการฟาร์มนะครับ และสู้กับเพื่อนได้อย่างเมามันนั่นเองเช่นแบบนี้ครับ นี่เราก็ต้องสู้กับเพื่อนนะครับ เพื่อความสนุกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมลืมปรับเกียร์2โอเคครับสำหรับวิธีที่ 5 ก็คือเกมนี้มันเป็นเกมนะครับ เล่นให้สนุกก็พอแล้วนะครับ <laughs> สำหรับเกมนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ